สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาปิด job นะครับกับเจ้าซีรีส์ เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ คันที่เราเพิ่งทำคลิปรวมสรุปงานซ่อมนะครับ รถวิ่งแสนเจ็ดห้านั้นซ่อมอะไรไปบ้าง ซึ่งคลิปนั้นแอบพูดผิดเล็กน้อยนะครับ คันนี้ซื้อมาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับ ขายล้านสองเก้าเพื่อนๆหลายๆคนทักมาทางคอมเมนต์ว่า เฮ้ยพี่ทำไมซื้อล้านเก้าขายล้านสองเก้ากระทุนปันปี้เลย ขออภัยครับอันนั้นพูดผิดพูดเพลินพูดพลาดไปหน่อย ส่วนท้ายคลิปผมทิ้งท้ายไว้ว่าจะมี Final Touch ที่ต้องทำบางจุด มีอะไรนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาค่อยๆไล่เก็บให้ดูทีละจุดแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมานั้นพักหลังๆเนี่ยจะอัดแน่นไปด้วยการซ่อม ราคา จุดอ่อน จุดต้องแก้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่งคนทำก็เหนื่อย คนดูบางคนก็เริ่มเหนื่อยนะฮะ ฉะนั้นวันนี้เราจะสบายๆชิลๆสาระแรกเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือว่าใครที่ซื้อรถมือสองมานะซื้อมาแล้วเนี่ยเราลองตรวจจุดต่างๆในรถว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เจ้า เอฟ ศูนย์ สอง คันนี้นั้นพบจุดบกพร่องที่คิดว่าเรา ดี ไอ วาย เองได้นะครับ จุดแรกเลยเนี่ยคือตัวที่วางแก้วน้ำตรงคอนโซลกลางตรงคันเกียร์นะครับ มันมีจุดแตกก็เลยจัดการนะครับไปสั่งมาครับนี่ครับ จาก AliExpress ประเทศจีน สั่งแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วันถึงประเทศไทยนะครับ ซึ่งกว่าเราจะปั้นเสร็จเราจะเข้าอู่เลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยวิ่งแสนเจ็ดห้านั้นเข้าอู่คุณนนท์ไปเนี่ยสองสัปดาห์ครับ สิบห้า วัน ออกจากอู่คุณนนท์มาเนี่ยช่องใส่ของมาถึงพอดีนะครับ ตัวนี้ราคาที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ก็ตกประมาณ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ตัวเนื้อพลาสติกบอกได้เลยว่าค่อนข้างเนียนทีเดียวนะครับ ความแข็งแรงนั้น ดีนะครับ ด้านหลังมีอุปกรณ์นะครับ ครบครบครันนะครับน็อตเนิร์ดสปงสปริงครบ แล้วก็แน่นอนครับ เรียนเชิญฮีโร่นะครับ Sound Station มาจัดการแก้ไขจอ Android ที่เจ้าของเก่านั้นใส่เป็นของ เอฟ สิบ มา นี่แกไปสั่งของ เอฟ ศูนย์ สอง ตรงรุ่นมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ได้เฮียราคาเดิมไหมครับ หนึ่งแปดเก้า
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมาเป็นแบบสาย dark หรือเปล่า สาย dark คืออะไร สาย dark คือเล่น Apple CarPlay ได้เลยป่ะ
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมเหมือนในตัวนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอ้โห Apple CarPlay ก็ได้ครับ เหมือนที่เราติดซีรีส์สี่ไปสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะฮะ อันนี้มาพร้อมปลั๊กเปลั๊กครบเลย ตัวขนาดจอนั้นจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ที่เป็นของ เอฟ สิบ เนี่ยมันจะดูยาวกว่าเล็กน้อย แล้วก็โค้งเนี่ยมันจะเข้าไปพอดีกับคอนโซลมากกว่า นี่ครับคือจอของ เอฟ สิบ ที่เอามาใส่ใน เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ ส่วนนี้เป็นจอ เอฟ ศูนย์ สอง ตรงรุ่น เนี่ยมันจะเหมือนใหญ่กว่ากันไม่มาก แต่ว่าให้ผลชัดเจนนะครับว่ามันไม่พอดีกันนะครับ แล้วก็ตัวจอ f02 นี่จะเป็นตัวใหม่แล้วตัวใหม่แล้วคือหมายความว่าตัวเก่าที่เขาใส่มาเนี่ย มันจะไปใส่ซิมทางด้านข้างแต่ว่าจอตัวใหม่นั้นน่ะช่องใส่ซิมนะครับแยก ไปเป็นสายเป็นกล่องเสียบซิมเนี่ยอยู่ในลิ้นชักหน้ารถซึ่งผมมองว่าสะดวกกว่านะครับใครที่เคยเล่นจอ Android ที่เสียบซิมข้างเครื่องเนี่ยจะรู้ถึงความทรมานมากในการเปลี่ยนซิมแต่ละครั้งแต่พอเราย้ายอยู่ในเกสเนี่ยบอกเลยว่าสะดวกกว่ากันเยอะครับ การใช้งานไม่ยากครับทั่วไปโดยรวมเราโบสอนแล้วหลายๆคลิปแต่ว่าเล่าสั้นๆก็คือว่า key หลักของมันคือเราต้องเลือก source นะครับหรือว่าแหล่งที่มาของเสียงเป็น เอ ยู เอ็กซ์ front นะฮะแล้วก็จากนั้นปุ๊บก็แตะที่หน้าจอ Android ครับเพื่อที่จะเข้าการทำของ Android เมื่อเรากดที่ตัวรูปรถยนต์หรือว่าการกลับเข้าไปที่หน้าจอวิทยุปกติของตัว bmw นะครับแตะหน้าจอไม่ได้นะฮะต้องใช้ปุ่ม iDrive ในการควบคุม จะกลับไป Android ทีก็แตะใดๆบนหน้าจอมันก็จะเด้งกลับไปที่หน้าจอ Android ให้เราจากนั้นก็โหลดโอ้โหลดแอปต่างๆนะครับผ่าน Google Play Store ได้อย่างครบถ้วน ตอนแรกก็จะติดกล้องบันทึก Kenwood นะฮะให้เฮโร่ถือมาด้วยแต่เฮโร่ก็เช็คไปเช็คมาเสร็จเอ้า รถมีกล้องบันทึกอยู่แล้วครับเป็นกล้องบันทึกแบบฝังอยู่ใต้กระจกมองหลังนะต่อ Wi-Fi ก็สามารถดูจากมือถือได้เลยนะครับด้วยแอปชื่อ RoadCam นะฮะก็เดี๋ยวใครซื้อคันนี้ต่อไปเดี๋ยวสอนให้โหลดแล้วก็สอนให้ต่อดูแล้วเดี๋ยวก็ผมจะเอา Memory Card ใส่เข้าไปจบปิ้งนะครับไม่ต้องติด ส่วนจุดที่สองนะครับคือมือจับประตูเหนียวซึ่งเป็นอาการประจำรุ่นของ bmw อยู่แล้วตัวนี้เนี่ยผมมักจะใช้บริการของนี่ครับ xenonmania นะครับอันเนี้ยไม่ได้สปอนแต่อย่างใดนะครับก็เคยติดต่อมานะจะจ้างผมไปรีวิวส่งเลยการ์ดมาเงียบเลยเพราะว่าผมคิดแพงจริงเพราะส่วนมากเนี่ยตั้งแพงเพราะว่า ไม่ชอบรับจ้างอ่ะชอบแบบเฮ้ยดีแล้วผมเอามารีวิวเองไม่คิดตังค์อ่ะชอบ เพราะว่าพอจ้างไปแล้วแบบเกิดมันไม่ดีแล้วแบบอึดอัดอะพูดไม่ออก แต่ถ้าเกิดมันดีแล้วจ้างยินดีนะไม่ได้รังเกียจเงินแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าที่ลองมาเนี่ยผมสั่ง Express มาบ้างซื้อซื้อมา สามสี่ เจ้านะครับเพราะทำมาหลายคันมากกับซีรีส์เจ็ด ของ xenonmania นั้นพอดีที่สุด แล้วก็ ผิวสัมผัส ดี ไม่ไม่ต่างกันมากแต่บอกเลยว่ามันลงแล้วมันแกลบพอดีที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ตันครับหมายความว่าคุณสวมเข้าไปแล้วคุณสามารถเอามือถือนั้น ใส่ลงไปในช่องประตูได้ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับตรงนี้มันจะเป็นจะเป็นช่องว่างเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะร่วงลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะมีช่องเก็บโทรศัพท์ที่ข้างประตูตรงนี้เลย แต่ส่วนประตูหลังนะครับไม่ต้องทำเพราะว่าหลังสุดเนี่ยให้ ช่างก๊อตนะครับที่ เอ ที Car Interior เนี่ยจัดการแก้สีปุ่มสีปุ่มนะครับคุ้มผ้าหลังคาใหม่แล้วก็ใช่ครับฟังไม่ผิดครับคันนี้เก็บผ้าหลังคาแล้วก็ซ่อมปุ่มนะโดยช่างก๊อตมาเรียบร้อยเรียบๆเนียนๆนะครับแต่คลิปก่อนเราไม่ได้บอกไปแหละเพราะว่า ลืม แล้วช่างก๊อตก็เลยถือโอกาสลองนะฮะเก็บตัวมือจับด้านหลังให้ด้วยนะครับหุ้มเป็นหนังมาให้เฮ้ยผมว่างานโอเคใช้ได้ครับก็เลยประตูหลังทั้งสองบานนะครับหุ้มมาใหม่ประตูหน้าใช้ตัวพลาสติกครอบเอาซึ่งผมชอบมากกว่าน้ำวางของสะดวกดีแล้วก็พรมกระดุมติดรถมาจากเจ้าของเก่าคาดว่าผ่านการใช้งานมาระยะใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าตัวพรมนั้นมีการบวมตามสไตล์ของพรมกระดุมรุ่นนี้นะครับชอบบวมที่เป็นกระดุมใหญ่ก็เลยจัดการนะครับฝากน้องเบนซ์บีกรีนกรุงเทพกรีฑาเจ็ดไม่มีสาขานะย้ำเลยสั่งพรมกระดุมแบ็คไลเนอร์แท้มาให้ตอนนี้เลือกเป็นพรมกระดุมเล็กเขาบอกว่ากระดุมเล็กนั้นจะทนกว่าซึ่งใช้แล้วก็ feeling ดีกว่าด้วยนะเท่าไหร่นะสี่เจ็ด
อ่าอยู่สองพันสามครับเพราะว่าเป็นตัวตอนยาวครับพี่อาร์ต
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับเบนซ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับเห็นฟิล์มใสๆอย่างนี้พี่อาร์ตทนไม่ได้ครับขับซีรีส์เจ็ดมันจะฟิล์มใสไม่ได้ครับมันจะต้องมืดๆเออเดี๋ยวนะครับพูดไม่ชัดเนาะคันนี้ฟิล์มเดิมเนี่ยใสมากมองข้างในเนี่ยเห็นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นของวางไว้โทรศัพท์มือถือหรือว่าเผลอไปประชุมแล้วมี iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นหมดเลยเพื่อนๆก็เลยนะครับโทรตามคุณนกมาติดฟิล์มให้คุณนกเนี่ยติดฟิล์มทุกยี่ห้อนะครับ สาม เอ็ม ลามิน่าเบาฟุ้ง เยอะแยะมากมายนะครับติดต่อคุณนกเอาได้ตามเบอร์ที่ว่านี้นะครับคุณนกเนี่ยติดมาหลายคันแล้วของผมโดยเฉพาะคันที่เพื่อนๆดูและชอบกันมากๆคือเจ้าเวลไฟรถตู้นั่นเอง วันนี้เจ้าซีรีส์เจ็ดคันนี้ก็ยังคงติดฟิล์มสเปคเดิมครับ
ใช่
หมดแล้ว
หมดแล้ว มันไม่ออก
ช่างลอกมาปุ๊บช่างหัวเราะหัวเราะเลยหัวเราะทำไมพี่เกิดอะไรขึ้น
มันไม่ออกอะเลย อืม นะฟิล์มมันสองชั้นมันหมดอายุการใช้งานแล้วครับมันลอกออกกัน
ฟิล์มหมดอายุครับลอกแล้วข้างนอกออกข้างในยังติดอยู่บนกระจกโอ้ยงานใหญ่
แต่ข้างในไม่ออก
นี่ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันสว่างไปนะต้องให้มันมืดๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าฟิล์มมันหมดอายุไปเรียบร้อยแล้วเรียกว่าตายในหน้าที่ครับของแท้คันนี้นี่ช่างก็ทำการหมกนะฮะหมกไว้เพื่อให้ลอกง่ายๆเพราะว่า บานหลังเนี่ยอันตรายมันมีไล่ฝ้าเราคัตเตอร์ไล่ไม่ได้นะพี่นะ
ครับ
ใช่ไหมอ๋อหมกไว้เลยนะ
ใช่ครับท่านมันทำการสันดาบกัน
อ๋อสันดาบโอเค
ใช่ครับมา
กลิ่นเหมือนดาวนี่เลย
เป็นแชมพูอาบน้ำเด็กครับ
สูตรพิเศษของทางร้านจะถามยี่ห้ออะไรว่าคนติดแม่งก็ลืมเชื่อดิ ใช่ปะ
โคโดโมะ
<laughs> โดยเราใช้เป็น สาม เอ็ม Ceramic นะฮะ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ความรู้สึกที่ ส่วนตัว ที่สำคัญนะฟิล์ม สาม เอ็ม ตัวนี้นั้นนั่งแล้วเย็นมากๆ ส่วนกลางคืนจะมองเห็นหรือไม่สบายหายห่วงครับ ทั้งหมดในการเก็บงานนะครับของเจ้าซีรีส์ เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไล่มาตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ก่อนจะเอาไปซ่อมใดๆก็ตามเนี่ย เดินตรวจรอบรถหาจุดบกพร่องที่คิดว่า ดี ไอ วาย เองได้ แล้วก็กดสั่งเอาจากเมืองนอกได้ หรือสั่งจาก Facebook คนขายประเทศไทย อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นั้นเริ่มจากตัวช่องวางแก้วนะครับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท จากนั้นไปใส่จอ Android อีก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สั่งมือจับจาก Shopee นะครับ Xenon Mania อีก สองพันหนึ่งร้อย บาท ติดฟิล์มครับกับคุณนกที่ แปดพันเก้าร้อย บาท สาม เอ็ม Ceramic ที่บอกเลยว่าฟินมากดีมากแล้วก็ติดใจมากๆ ตอนอยู่ในคลิปนั้นลืมเมาส์ว่าบัตรทางด่วนก็อ่านง่ายสัญญาณโทรศัพท์ชัดเจน จี พี เอส แม่นยำที่สำคัญสติกเกอร์ข้ามหมู่บ้านผมนะครับ ยกมาโบกสองทีไม้กั้นเปิดนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ เมตรล่วงหน้า อันนี้คือประทับใจมากครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นชื่อช่างเบอร์ติดต่อต่างๆ ผมทิ้งไว้นะครับที่ description ใต้วิดีโอนะครับ หรือเพื่อนจะขึ้นให้รัวๆตรงนี้นะฮะ สนใจติดต่อช่างกันเอาเอง สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ของผมทำไปทั้งหมด สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาท แล้วก็มีของช่างก๊อต เอ ที Interior นะครับ ที่เก็บผ้าหลังคาใหม่ แล้วก็มีซ่อมป่งซ่อมปุ่มบ้าง อันนี้ลืมถ่ายคลิปแล้วก็ลืมบอกจำไม่ได้ว่าช่างก๊อตทำอะไรไปบ้าง แต่เบ็ดเสร็จเนี่ยบิลออกมาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับทำให้เบ็ดเสร็จการเก็บงานทั้งหมดรวมถึงคลิปแรกนะที่เราซ่อมทุกจุดเก็บทุกตัวที่คิดว่าจะเสียในเร็วๆนี้นั้นอีก แปดหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาททำให้การเก็บงานคันนี้จนเป็นรถที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และสบายใจนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆ ใครสนใจนะครับ ทัก inbox มาดูได้ครับว่ายังอยู่หรือเปล่า ส่วนนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสบายๆ เล่าไปเรื่อยๆ ชิลๆ ไม่เน้นรายละเอียดมาก ถูกใจหรือไม่อย่างไรก็คอมเมนต์บอกได้ว่าชอบทรงไหนมากกว่ากันครับ จะทำให้คลิปมันหลากหลายหน่อย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สวัสดี บาย